สบายดี สบายดี FC บ่าวแพง สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง อื้อ หนาว มาเก็บผักขี้เหล็กพี่น้อง สิไปยกโครงหลังคาซ่อยสาวแพงมื้อนี้ <coughs> เก็บผักขี้เหล็กไปให้สาวแพงแกงนำ กินตอนเช้าหรือว่าตอนเที่ยงเนาะ น่าสิกินตอนเที่ยง ผักขี้เหล็กในเฮือนบ่าวแพงพี่น้อง เพิ่นว่าอยากแกงผักขี้เหล็กใส่หนัง จัดไปพี่น้อง บ่าวแพงก็ขึ้นให้เลย หนาวคักหนาวแน่ พี่น้องเอ้ย จนบ่อยากลุก ลุกแต่เช้ามาสั่นเข่ากับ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  หนาวแฮง ขึ้นอยู่ต้นขี้เหล็กนี่พี่น้องตอนนี้ มื้อนั้นบ่าวแพงก็ขึ้นให้แม่อ้วนไปแกง นี่ขึ้นให้สาวแพง นี่ ยอดกำลังอ่อน เก็บผักขี้เหล็กนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยากกินแกงขี้เหล็กว่าซั่น นี่พี่น้อง คืองาหลอน บ่ตีลังกาลงกับโทรศัพท์ซะบ่ <laughs> เด็ดเอา เด็ดเอาเลยแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงก็บ่มีตากล้องพี่น้อง มันบ่ได้สะดวก มันบ่สะดวกในการเด็ดเนาะ บ่าวแพงก็สิโจะไว้ก่อน ขอเด็ดผักขี้เหล็กก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนสาวแพง โอ้โอ้โอ้ ตกต้นไม้ซะเนาะ เดี๋ยวโจะไว้ก่อนพี่น้อง เอายอดใหญ่ๆ นี่ ฮอดแล้วพี่น้อง เขยเฒ่ากำลังเชื่อม
สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้กำลังเฮ็ดเสาค้ำยันเนาะ
เฮ็ดเสาค้ำยัน แม่น เสาค้ำยันแล้วก็สิเอาสังกะสีขึ้นมื้อนี้
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็เรียบร้อยเนาะ เรียบร้อย สิให้แล้วมื้อนี้พี่น้อง สิให้บ่าวกัปตันมา บ่าวแพงมา บ่าวเคมา พี่น้องเอ้ย ซ่อยกันมื้อนี้ให้มันแล้ว
ถ่าก่อนนะ ยังมีคนหมด
เออ ถ่าก่อน บ่าวแพงว่าบ่าวแพงตื่นสวยเลยนะพี่น้อง ยังบ่าวแพงมาก่อนหมู่อยู่ <laughs> ของมัน
สนับสนุนเดี๋ยวนี้นะ โอ้
ของมันหนาวเนาะพี่น้อง หนาวโพดหนาวว่ะ ไผก็บ่อยากตื่นแต่เช้า เป็นไง น้องบอสคือหาวแท้เนาะ หนาวๆ เนี่ยนี่ พี่น้อง เขยเฒ่าเชื่อม รอบ่าวกัปตันมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ รอบ่าวกัปตัน บ่าวเคโทรหากันแล้วเรียบร้อยเนาะ ให้มาซ่อยกันมื้อนี้
แม่นแล้ว ต้องหากันได้
แม่น สองคนสามคนบ่ได้เนาะ
ได้อยู่ เฮาสิปีนขึ้นปีนลงหั่นติ
เออ มันสิขึ้นสิลง มันสิเมื่อยติบาดนี้ พี่น้อง
ถอย ถอยหนู ถอย กูไปเตะกู เตะไกล เตะไกล
ลูกชายก็สอแต่เช้านะพี่น้อง
แม่
สบายดีพี่น้อง สาวแพงเป็นตากล้องให้บ่าวแพง มื้อนี้ให้บ่าวแพงมาซ่อยเวียกพี่น้อง รอบ่าวกลับมายิงซ่อยอันเขยเฒ่า เพิ่นบ่มีรถมาเนาะ ให้อันอำแหล่ไปหับเอา ผู้ยื่นสังกะสีก็คืออันสาวแพงกับบ่าวแพงพี่น้อง ผู้ส่งสังกะสีขึ้นให้เขยเฒ่า แล้วเบิ่งบักยาวๆ หนึ่ง จักเมตรละเขยเฒ่า
เมตรกว่า
ฮะ
6 เมตร 70
6 เมตร 70 มันลมๆ จ้ะพี่น้องเอ้ย สังกะสีจักมา
ลมแฮง
ต้านกับลม
พี่น้องเด้อ ลมแฮง หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย โพดโพ
กินแล้วบ่กาแฟฮองท้อง มื้อนี้เขยเฒ่าสิพากินอาหารดีอยู่ได้เพิ่นว่า กินหยังก็รอชมรอติดตาม เห็นผู้สาวได้นะพี่น้อง แนวจะสิคอหักนะ โอ้ย <laughs> คนยังบ่เอาเมียจักเทื่อ หาแนมเบิ่งแต่ผู้สาว
ได้ ไฟตายอีกแล้ว ไฟตาย ไฟ พาบ่าวเค บ่าวกัปตันพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงน่ะตื่น บ่าวแพงตื่นสวยที่สุดเลย มาผัดยังบ่เห็นไผ เห็นแต่เขยเฒ่ากอกกอกกอก
<laughs> เขยเฒ่าเฮ็ดตั้งแต่ตี 5 ตี 6 ตอนนี้ก็ 8 โมง 9 สิ 9 โมงเช้าแล้วเนาะพี่น้อง
มาให้เด้
ผักขี้เหล็กอยู่ไว้อ่อมตอนแลง คันสิได้อยู่ ว่ามุงหลังคาแล้วสิพาอีหลาไปโฮงหมอ พี่น้องก็ยังบ่เซาอยู่ มีแต่เจ็บหัวว่าซะ มื้อวานนี้ทั้งฮากทั้งอะหยัง เซาแล้วฮาก เหลือแต่เจ็บหัวกับเวียนหัว
แต่เป็นพี่น้องเอ้ย อากาศมันเปลี่ยนแปลง อากาศมันหนาวมันเย็น พี่น้อง เขยเฒ่าสิยิงบัดนี้
ดันดัน
พอยัง
เบิ่งกรอบมันดู
ตกไปแล้วเด้ ประมาณเส้นหนึ่งแหละ
เลยเส้นหนึ่งผม
ประมาณเส้นหนึ่ง
เยอะไปป่ะ
เอาให้มันปกแต่หัวเล็กบ่ซะเลย
เออเนี่ยมันครบแต่บัวเล็ก
เออปกแต่หัวเล็กแล้ว ปกแล้ว บ่ได้ใส่เพียกเลยพี่น้องใส่ตาอย่างเดียวหลุดนี่
มันลงมาบาดนี้บริย่างชีวิต ลูกกระเดี่ยวแตกหักหมดเลย
สองคนกับเคยเถาสามคนกับสาวแพงพี่น้อง เคยเถายิ่งบ่แพงจับแล้วก็ส่งสังกะสีให้
จะได้เวลาเย็บแล้ว
ค่อยๆเติมไปเนาะพี่น้อง ต้นหมากทางหลัง
จะลองเช็คระยะเบิ่งดู73 เซน เรื่องนี้
ระยะใช้
ที่ระยะความห่างจากมาหอดขอบเล็กใหญ่
ใช้ตลับเมตร
เดี๋ยวอีกนะ
กินข้าวบัดนี้พี่น้อง
กินข้าวก่อนพี่น้องจะไปขึ้นลุยต่อเนาะบอกว่ากินข้าวเช้า
โอ้ บังดูบังดูกระเป๋า
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ เน่าเบิดนะ
คนผู้เดียวนี่กวนเบิดทีม กวนเบิดเฮือน ยุ่ง
ดื้อนะ
จอมยุ่ง จอมยุ่งอ่ะสบายดี สบายดีป้าลุงดู สบายดี FC ไอแพงดู แพง
มาเติมให้
ใส่รถอ้ายอยู่ไส
มาเติมให้
น่ะ
มาเติมให้พี่น้อง
ผู้ได้ปลาเกิบบ่ได้
จับให้โลด นั่น <laughs> บ่ปลาไว้นั่นแหละกินข้าวก่อน
มื้อน่ะแฮงเป็นตาแพงนะว่าคนผ้าห่มมาให้ป้าเมาหนาวหนาวหนาวห่มห่ม เอาเกิบเป๋าหากระเป๋ามาให้
พี่น้องบาทนึง บ่ใช่เสือจับ
นานนานไปหากระเป๋าอีกเลย
พี่เป๋าพี่
พี่อยู่น้ำไอ้พี่น้ำไอ้แพงกระเป๋า มา แหล่นไปแล้วพี่น้องเอ้ยว่าพื้นกระเป๋าเลยแหล่น เกิบบ่มีใส่ใส่เกิบเจ้าของเด้ เอาลงเอาลงอันนี้ แทงเอาปอนข่าวใส่ไปเอาแผ่นขึ้นอีก คือยิ่งแล้วไวเหรอวะ
กรุณารอสักครู่
ระบบกำลังทำงานอยู่
<laughs>
ระบบอันบลูทูธกำลังหย่ำข่าวอยู่พี่เนาะกรุณารอสักครู่
สุกพักเบรกพี่น้องยกแผ่น
เราเลี้ยงหัวสีพ่อแห้งนะ
ฮะ นี่
ทางบ่าวเคกินข้าวพี่น้องทางบ่าวแพงดอนล่ะ มันผักเบรกหลายเถื่อโพด บ่เข้าแล้ว มื้อนี้สิเอาให้พากันเอาให้แล้วเลยพี่น้อง
โอ้ตัวมีแต่ห้อยบาทา
<laughs> อีกประมาณจักแผ่น
มา อีกแปดเจ็ดแผ่น
ข้องขั้นใดก็มิดจ้อย
ว่าง่ายๆอีก 10เฮ้ยอีก9แผ่น
เก้าแผ่น
มันรวมนะเพราะว่าตอนนี้ขยายเพิ่มมันต้องสั่งแผ่นเพิ่ม
คือแถวยิง จวดจาดพี่น้องจวดจาด อากาศก็อุ้ยหนาว หนาวบ่เป็นตาอยู่ ให้ก็อยู่ขั้วโลกเหนือเอาโลดพี่น้องเอ้ย
อย่าบ้ามันเปื้อน
อันนั้นก็กิน
อืม อืม
<coughs> น้องบอสนี่ก็สอขนาดเลยพุ่น แต่อีหยังเบิดแนวหนึ่งและแนวหนึ่ง
ใช้เกิบได้บัด
จอมป่วน
ให้ถิ่มใช่อีกแล้ว เด้เห็นแล้ว
งามหมอ
เอาใส่แล้วทีม
โอเคพี่น้อง ฮอดบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่พี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สิแล้วจักเนาะ อันนี้สิแล้วจักโมงพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ อากาศหนาวก็ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ